สวัสดีครับพี่น้องสามช่าทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาฟัง เสียแต่พี่นายเมืองปูครับช่อง YouTube นะ สามช่าหาเพื่อนครับสี่หนึ่งศูนย์นะครับผม อ่ะ ครับรอฟังครับผม นะฮะ จัดมาครับสามช่ายาวๆ มาแล้ว เออ อ๋อแต่อย่างลั่นนะครับผมขอบคุณครับพี่นายเดินทางปลอดภัยนะครับผมสายแจกสามช่านะครับ นายเมืองปูนะครับขอเดินทางปลอดภัยครับผม แต่อย่างลั่นครับสี่ปากนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับผม แล้วจัดมอไซค์แถมนิดนึง อ้อยจัดมอไซค์หน่อยจับดิ
คำนึง
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้า <laughs> มั่วแล้ว เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับผม